สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนเช่นเคยนะคะมื้อนี้ Wilaiguy ก็สิมาเว้าต่อจากตอนที่แล้วเนาะค่ะ จากตอนหน่อยๆเนาะค่ะว่า เดี๋ยวก่อนอื่นก็สิบอกว่าอากาศครึ้มอีกแล้วค่ะ อากาศอยู่นี่นี่แบบว่า แต่ว่าดีที่ว่ามันเย็นเนาะค่ะ เย็นสบายดีค่ะ ช่วงนี้นะเย็นสบายดีผักเพิก คันว่าปลูกน่ะว่าสิเว้าอีกแล้วค่ะ เรื่องผักนี่ เพราะว่าเป็นคนที่มักปลูกมากค่ะอยู่นี่ เพราะว่ามันหาซื้อยาก หาซื้อยากแล้วก็แพง อันอิหยังนะอีตูน่ะอีตูโหระพาหยังจั่งซี้นี่มันหายาก หายากมันก็จะมีอันอิหยังนะ จะมีโหระพา มันจะมีโหระพาฝรั่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราก็อยากกินอิหยังที่แบบกะเพราบ้านเรา อีตูบ้านเรา โหระพาบ้านเราจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ปลูกไว้ก็คือพริกคือหยังซี้คันเราปลูกไว้ต้นหนึ่งสองต้นเราก็ได้กินตลอดเด้อค่ะ Wilaiguy นั่นปลูกช้าเกินไป บักพริกน่ะ บักพริกน่ะ Wilaiguy ปลูกช้าเกินไป บ่ขนาดก็คือสิสุกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวปีหน้าบ่พลาด <laughs> เสียดายแต่ว่าข้างนอกปลูกบ่ได้เด้อค่ะ ส่วนมากนี่ไผที่คิดว่าปลูกใส่กระถางบ่ได้ใส่ได้เด้อค่ะ ปลูกใส่กระถางแต่ว่ามันก็เนาะทาง ต่างแดนน่ะสิไผ Wilaiguy นี่เก็บเด้อค่ะ แต่กี้บ่มีเงินเนาะสิซื้อกระถาง Wilaiguy ก็เก็บเงินไว้ซื้อกระถางนะคะ แฟนให้มาก็ไปซื้อกระถางซื้อดิน <laughs> สะสมไปจนตอนนี้บ่ต้องซื้อละค่ะกระถางก็สะสมไปเรื่อย กระถางจนหลายแล้วค่ะ ซื้อเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเงินบ่ไปซื้อหยังดอกค่ะซื้อกระถางไว้เต็ม เพราะว่าเวลาเราอยากใช้เราก็ได้ใช้เนาะค่ะจั่งซื้อต่อไปเราก็บ่ต้องซื้ออีก ซื้อดินซื้อแต่ดิน แล้วก็ซื้อแต่กี้น่ะคักหลายปลูกหลายเกินก็บ่มีบ่องสิไว้ค่ะคันพอปลูกไว้ในเรือนที่ Wilaiguy เคยให้เบิ่งก็พอได้กินแหน่ค่ะกินน้อยน้อยๆของ Wilaiguy น่ะจักเป็นหยังอากาศอยู่ทางเรือน Wilaiguy น่ะ แต่ Wilaiguy ก็สิพยายาม ดูแลเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเป็นใส่ปุ๋ยใส่หยังจั่งซี้เนาะปลูกคะนงคะน้าใส่ปุ๋ยเบิ่งว่าเป็นหยังแต่ว่าคันแดดจัดแฮ่งหลายก็ดอกไวค่ะคะน้า ก็เลยจะลองเบิ่งว่าใส่ปุ๋ยดูแลเบิ่งดีๆเนี่ยเพิ่นจะงามให้บ่ก็พอได้กินอยู่ก็เพราะคราวหน้าคันเรารู้วิธีหรือรู้แนวทางว่าปลูกจั่งซี้ได้แล้วก็คราวหน้าก็สิได้ปลูกอีกแต่ว่ามุมที่ว่าลูกๆเล่นน่ะ <laughs> ปลูกได้ค่ะลองเอาอัน เม็ด อิหยังนะเขาเรียกเม็ดผักชีเอาเม็ดผักชีน่ะไปหว่านแล้วกับคะน้าก็ขึ้นอยู่ค่ะแต่ลูกก็เล่นบอลสิย้านเดี๋ยวสิไปถอนออกก่อนนี่ สิทันบ่เพราะว่าเพิ่นเล่นคู่มื้อเนาะเฮาก็มักปลูกผักคันมันอยู่นี่เด็กน้อยมันอันเขาสิบ่ได้ไปเล่นนำหมู่นะคะยิ่งช่วงโควิดก็บ่ได้ไปเล่นนำไผเนาะก็อยู่แต่ในบ้านเพิ่นก็เล่นสองพี่น้องเพิ่นแหละค่ะ ข้างบ้านก็เลยบ่อยากจ่มแต่กี้นั่นโอ้ยห้องลั่นแหละค่ะ <laughs> อันเฮอผักใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็ อยากให้เพิ่นขนาดเฮายังเบื่อเนาะก็อยากให้เพิ่นได้เล่นได้หยังสองพี่น้องเพิ่นก็ยังดีก็เลยบ่อยากจ่มเพิ่นดอกแต่ก็เสียดายซองผักคู่มื้อโอ๊ยผักข่อยหักแล้วผักข่อยหักแล้วแต่ก็จังได้ก็ไปปลูกหม้องเพิ่นเล่นเนาะค่ะ อ่ะก็ต่อจากตอนที่แล้ว เว้าบ่สุดจักเทื่อก็ไปเรื่องอื่นเนาะค่ะ <laughs> ตอนที่แล้วก็เว้าถึงว่าตอนน้อยๆเนาะค่ะเห็นฝรั่งเพิ่นไป โรงเรียนแม่หมู่นี่แหละเพิ่นได้ผัวฝรั่งแต่กี้หมู่บ้าน Wilaiguy บ่ค่อยมีฝรั่งเด้ค่ะบ่ค่อยมีฝรั่งมีอยู่ประมาณ2คน3คนแค่นั้นล่ะฝรั่งสมัยแต่กี้นะเพราะว่าคันไผเห็นฝรั่งนี่หูย ฝรั่งฝรั่งฝรั่งแต่กี้เขาก็จะเป็นแบบ คนส่วนมากจะบ่ค่อยได้บอกปานใดเนาะค่ะว่าไปเห็นอยู่ไสอีหยังอยู่ไสจังใดเนาะมันยังอยากอายอยู่เนาะแต่กี้น่ะเนาะ บ่ค่อยมีไผสิบอกกันดอกค่ะว่าไปเจออยู่ไสหรือหยังใดเพราะว่าฝรั่งก็น้อยฝรั่งบ่ค่อยมีเนาะทางบ้าน Wilaiguy แต่กี้เดี๋ยวนี้ปานดงฝรั่งค่ะ <laughs> โอ้ยแต่ปานเฮือนใดเฮือนใดเฮือนนั่นหลายมากค่ะหลายมากเขาเคยออก YouTube หรืออิหยังเทื่อนึงออกข่าวเทื่อนึงเป็นหมู่บ้านฝรั่งน่ะใครเคยได้ยินแหน่หมู่บ้าน Wilaiguy น่ะเป็นหมู่บ้านฝรั่งเด้อค่ะเฮอกันแฮงไผได้ฝรั่งนี่เฮอกันแฮงแต่กี้ก็ แต่น้อยๆน่ะก็เนาะ Wilaiguy ก็เห็นก็โหเพิ่นหมู่ก็ อันมีเงินแม่ก็ซื้อหยังมาให้พ่อแต่ว่าพ่อเพิ่นจริงแท้ๆน่ะนะก็ซื้อนั่นซื้อนี้มาให้เฮาก็แนมเพิ่นเนาะว่าเพิ่นได้บัดนี้ก็ ก็บ่ทันได้คิดปานใดดอกค่ะตอนนั้นแต่ก็คิดอยู่ในใจอยู่เดะโอ้ยอยากได้ฝรั่งเว้ยแต่น้อยๆนะอยากได้ฝรั่งเว้ยเบิ่งแต่เพิ่นแต่งโตก็ดีเฮาเสื้อผงเสื้อผ้าก็บ่มีใส่บัดนี้ก็ Wilaiguy เนี่ยเป็นคนที่พ่อจะพาทำงานตั้งแต่น้อยๆเนาะค่ะไผเป็นแหน่ สมัยน้อยๆคือสิหลายคนเนาะรุ่น Wilaiguy รุ่นก่อนน่ะคือสิลำบากคือกันเนาะค่ะ Wilaiguy ก็พ่อเนี่ย แต่ว่ารุ่นหลังๆมา Wilaiguy ก็ยังอยู่รุ่นที่แบบว่ามัธยมรุ่นที่ว่าหมู่ยังม่วนอยู่เดะ Wilaiguy บ่ได้ม่วนเด้ค่ะ Wilaguy เสาร์อาทิตย์นี่พ่อนี่จะเป็นคนแบบทำงานก็สิพาลูกพาเต้าไปทำงานตั้งแต่เริ่มใหญ่มาปึ๊บเฮาก็ต้องไปซอยพ่อทำงานไผรับจ้างปลูกข้าวโพดไผรับจ้างปลูกข้าวโพดนะโว้ยอันไปนำแน่ไปนำเขาเขาให้มื้อละ30บาทเด็กน้อยเด้ ตากฝนตากหยังเฮาก็ไปได้มื้อละ30บาทดีใจหลายค่ะ นอกจากนั้นก็ไปหาเก็บขยะขาย ไปหาเก็บขยะตามยางหาเก็บขยะตามหมู่บ้านแหละค่ะตามหมู่บ้านตะกี้สมัยตะกี้เนาะมันก็เฮือนคนก็ บ่ได้คือเจริญคือเดี๋ยวนี้เจริญเฮาไปหาจังซั่นก็บ่ได้แล้วล่ะเพราะว่าของเขาก็สำคัญแบบเขามีแต่ของดีๆเฮาไปหาจังซั่นบ่ได้เด้คือสมัยตะกี้หาขวดหาหยังบ่ได้แล้วเด้เนาะ บัดนี้ก็ ไอ้ หลังจากไปหาปลูกข้าวโพดไปหาเก็บขยะขายเสร็จแล้ว แล้วก็ไปหานุ่นไผเคยเป็นในนุ่นนำต้นไม้ไปหาเก็บ มาขายไปแลกอันขนมขี้เจียมแลกขนมขี้เจียมเนาะอยาก มันสิกินอีหยังได้ของที่ว่ามันขายบ่ได้เฮาก็แลกขนมขี้เจียมได้จังซี่นะคะ <laughs> ไผทันในขนมขี้เจียมแล้วก็ไปหา อัน ข้าวโพดค่ะช่วงที่ว่าเขาเจ้าฮักข้าวโพดก็ไปนำเขาฮักข้าวโพดแล้วก็ไปหา ข้าวโพดที่ว่าเขาเซาเอาอะนะค่ะไปหาตามไร่ผุนย่างไกลแต่กี้สมัยแต่กี้มันก็บ่ได้ว่าสิอันตรายเนาะมันบ่ได้คือสมัยเดี๋ยวนี้ได้เด็กน้อยจะปล่อยเด็กน้อยไปใกล้ๆเนี่ยอันตรายมากๆแต่กี้นะมัน เงียบเงียบแต่ว่าก็บ่ได้มีอันตรายคือเดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ไปนำหมู่นำหยังจังซี่แหละไปนำหมู่ไปหา เอาถุงปุ๋ยผู้ละถุงปุ๋ย2ถุงปุ๋ยไปเสร็จแล้วก็ไปย่างหาเก็บ บางเทื่อก็เห็นเขาเจ้าเนี่ยก็ได้ขึ้นรถเข้ามาคันบ่เห็นเขาเจ้าขึ้นรถก็แบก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 ไกลค่ะ <laughs> เพราะว่าทางเฮือนเฮากับทางไปไร่เนี่ยมันก็ไกลเติบเนาะยิ่งเฮา ยังเด็กน้อยยิ่งระยะทางยิ่งมันไกลเด้ค่ะย่างเนี่ยหูไกลมากรู้สึกว่ามันไกลมากแต่ว่าก็ไปจังซั่นตลอดก็ไปหาเก็บเสร็จแล้วเก็บเสร็จแล้วก็เอามาแกะ แต่กี้ลุงวิไลน่ะเพิ่นขับรถขาย รุ่นนั่นน่ะเขายังไปหาข้าวขายอยู่แบบว่าไผสิไปในเขาไปในเมืองก็ลุงวิไลน่ะเพิ่นก็จะเอาขน ข้าว ทั้งข้าวทั้งคนนี่แหละไปเมืองเนาะค่ะเนาะไปในเมือง เพิ่นก็ Wilaguyก็ไปกับพี่น้องไปกับหยังคิดว่าไปกับนางลินำแหละ <laughs> นางลิก็อยู่บ้านเดียวกันเนาะค่ะนางลิอยู่บ้านเดียวกันก็เล่นนำกันนี่แหละค่ะ <laughs> ก็ไปนำกันนี่แหละไปหาข้าวโพดหาหยังเสร็จแล้วก็เอามาแกะค่ะแกะเม็ด เพราะว่ามันจะได้ราคาดีกว่าเนาะแกะเม็ดนั่นแล้วก็ ใส่รถลุงน่ะไป บางเทื่อลุงก็บ่ได้เอาเงินดอก เอาไปขาย ให้ลุงเพิ่นเอาไปขายให้บางเทื่อก็ไปนำเพิ่นโอ้ดีใจได้เงินจักบาทมาก็ดีใจดีใจ ก็เป็นอยู่จังซั่นแหละค่ะไปหารับจ้างแหน่อิหยังแหน่เป็นจังซั่นก็มันก็พอได้เงินเนาะค่ะเนาะ แล้วโอ้ยคลิปยาวแล้วคือสิไวแท้ <laughs> ก็เป็นอยู่จังซั่นแหละค่ะชีวิตของ Wilaguy แต่น้อยๆจนฮอดโรงเรียนม.ก็ยังอันนี้อยู่แต่ว่าพอฮอดโรงเรียนม.นี่ก็จะเริ่มดื้อแล้วค่ะเริ่มดื้อแต่ว่าเว้าถึงว่าตอนอายุ11ขวบตอนมีภาษาอังกฤษเข้ามาน่ะ ตอน Wilaguy เป็นคนที่เรียนบ่เก่งเด้ค่ะเรียนบ่เก่งเรียนหนังสือบ่เก่งขนาดป.1 ป.2 นี่แต่ว่าไปโรงเรียนแต่ว่าบ่ค่อยหัว บ่ฉลาดนะคะบ่ฉลาดแต่พอ ปีแรกอายุประมาณ11ขวบเนาะ อายุ 11 ขวบก็เพิ่นมีปีแรกที่ว่ามีภาษาอังกฤษเข้ามาในบ้าน Wilaiguy ในโรงเรียน Wilaiguy นะคะ Wilaiguy ก็โอ้ยมีภาษาอังกฤษชอบในเป็นต้นทุนของการที่ว่าเฮาเห็นฝรั่งเฮาชอบอยู่แล้วเว้ยบัดนี้ก็ เขาก็มีเรียนภาษาอังกฤษ โอ้ยบ่คิดบ่ฝันค่ะเรียนภาษาอังกฤษ Wilaiguy ได้เกรด 4ได้เกรด 4ดีใจมากๆแล้วก็ชอบนำชอบเรียนเพราะว่าชอบเฮาอยากเว้าภาษาอังกฤษได้ หมู่น่ะเรียนเก่งๆน่ะหมู่ยังตกใจได้เกรด3เกรด4น่ะบัดนี้ก็เรียนขึ้นไปอีกก็ได้เกรด4ได้ค่ะได้เกรด4เทอมแรกอาจจะได้เกรด3มา Wilaiguy ก็จำบ่ได้ตอนนั้นเนาะ แต่ว่าได้เกรด4นั่นได้อยู่หมู่นั่นที่ว่าเขาเรียนเก่งจนตกใจเด้อค่ะเขาตกใจเขาว่า อุ้ยมันแม่นอยู่บ่ คุณครูให้คะแนนผิดแน่ๆเลยเพราะว่า Wilaiguy เป็นคนที่บ่ฉลาดเนาะค่ะเรียนบ่เก่งแต่ภาษาอังกฤษภาษาไทยยังได้เกรด2 <laughs> ภาษาเจ้าของก็ยังบ่ได้เรื่องแต่ภาษาอังกฤษนี่ได้ภาษาอังกฤษได้เกรด3เกรด4เกรด4เลยพอมาป.6 ก็ได้เกรด4อีกจนหมู่นี่ตกใจเด้อค่ะหมู่นี่ตกใจลูก แม่นอยู่บ่คุณครูต้องให้เกรดผิดแน่ๆคราวหน้ามาเว้ากันใหม่เนาะค่ะคลิปมันยาวแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าให้สู่กันฟังส่ำนี้แหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย